นี่คือเปิดไฟ นี่คือเปิดไฟ โคมกลางจะติดก่อน ครับผมคือ step A แล้วก็มาควบคุมที่รีโมทได้ A เปิดปิดแล้วก็เปิดใหม่ได้ แล้วก็ควบคุมที่รีโมทเป็นดาวไลท์ B ดาวไลท์สี่ดวงอันนี้ ครับ แล้วก็ถ้าเป็น อ่า D ก็จะเป็นปิดเปิดทั้งหมด ครับผม อย่างนี้นะ ปึ๊บอ่า ปิดเปิดทั้งหมดปึ๊บนี่คือ D สาม step step ที่สามไม่ได้ใช้ ครับผม อันนี้ B ปิดดาวไลท์ก็กดซ้ำไป เปิดปิด A ก็กดซ้ำ A ไป เปิดก็ซ้ำ A ไป เปิดดาวไลท์ B ก็เอ่อ B ก็กดซ้ำไป ปิดพร้อมกันปิด ปิดพร้อมกันกด D ครับผม